สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับเคส iPad Gen 9 นะครับในปี 2021 นะครับ iPad Gen 8 Gen 7 ก็สามารถใช้เคสด้วยกันได้นะครับผมจะขอรีวิวแล้วก็เปรียบเทียบเลยนะครับว่ามียี่ห้ออะไรบ้างครับอันแรกนะครับคือยี่ห้อ ESR นะครับทั้ง 3 ตัวนี้ที่ผมมารีวิวคือราคาไม่เกิน 300 บาทนะครับอีกครั้งนะครับก็คือราคาไม่เกิน 300 บาท เพื่อนๆก็ลองไปหาใน Shopee Lazada หรือว่าเว็บต่างๆครับอาจจะมีโค้ดส่วนลดเพื่อนๆก็ไปลองหาดูครับส่วนตัวผมกดได้ 3 ตัวนี้ไม่เกิน 300 บาทครับผมในการใช้งานนะครับก็คือทั้งหมดนะครับเป็นการใช้งานที่ใช้งานจริงๆนะครับผมของผมกับเจ้าตัว iPad Gen 9 นะครับตัวแรกครับเป็นเคสของยี่ห้อ ESR นะครับนี่เลยคล้ายๆเคสแบบยี่ห้อซูกูที่ราคา 2,000 กว่าบาทครับผมแบบนี้เลย ต่อมาครับก็ของยี่ห้อนิกินนะครับผมนี่เลยครับเป็นเคสด้านหลังเป็นแบบโชว์ body เครื่องด้านหลังนะครับแล้วก็มีที่เก็บปากกาตรงนี้นะครับสามารถเก็บปากกาได้นี่เลยครับแล้วก็จะเป็นด้านหลังโชว์เครื่องครับเป็นพลาสติกใสนะครับด้านข้างจะเป็นยางนะครับผมส่วนของ ESR นะครับก็จะเป็นตัวเก็บปากกาอยู่ด้านในเหมือนกันครับผมนี่เลยเป็นยางครับผมนี่เลยครับรูอะไรหูฟังลำโพงอะไรแบบตรงหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นราคา100 กว่าบาทนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานดีครับน้ำหนักมันเบานะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ป้องกันเหมือน2ตัวนี้นะครับในการใช้งานนะนี่เลยผมจะเปรียบเทียบแต่ละตัวให้ดูก่อนครับตัวแรกครับความรู้สึกที่ผมใช้งานมานะครับผมรีวิวผมชอบเจ้าตัวนี้นะครับในการตั้งเพราะว่าความรู้สึกผมว่ามันแข็งแรงดีมากครับในการตั้งในการอะไรแต่มันจะหนาเกินไปครับแล้วมันจะหนักแต่ทุกอย่างครับผมชอบมากในการตั้งสมมติผมใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้ครับ นี่ผมใส่ให้ดูเลยก็ได้นี่ครับ นี่ครับใส่พวกแบบว่ารูหูฟังตัวปุ่ม power ตัวแบบว่ากดลบเสียงเพิ่มเสียงนะครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างดีมากเลยครับกดง่ายครับผมอันนี้ผมแนะนำเลยกดง่ายจริงแล้วก็ตัวช่องว่างครับระหว่างรูชาร์จหรือว่ารูลำโพงผมว่ามันเจาะรูได้งานดีมากแล้วงานก็เก็บได้ดีมากครับถ้าผมชอบสุดคือการตั้งมันสามารถตั้งได้สูงสุดคือ7เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7มีอยู่7ระดับนะครับในการตั้งนี่เลยตามนี้เลยครับ แล้วก็วัสดุผมชอบมากครับจับแล้วมันแบบพรีเมียมดีครับผมนี่ เป็นเหล็กดูดนะครับเวลาตั้งก็สามารถตั้งได้เลยครับแบบนี้ปึ๊บ นี่ครับผม ดีมากผมชอบมากเลยครับผมในการตั้งบอกเลยว่าชอบสุดๆครับในการตั้งครับ นี่เลยครับ ปึ๊บ วัสดุก็ดีด้วยนะครับอันตรงนี้ครับจะเป็นคล้ายผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับในการปิดแล้วก็จะมีโลโก้ ESR นะครับสลักตรงนี้ผมก็ชอบครับตัวนี้ผมชอบมากบอกเลยว่ามันตั้งดีมาก แล้วก็มันมีอะไรครบครันครับแต่ข้อเสียคือมันหนักครับผมหนักเกินไป นี่เลย ต่อมาครับยี่ห้อที่ผมชอบอีกครับก็คือนิกินครับทุกยี่ห้อที่ผมซื้อก็คือผมไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้อะไรผมซื้อมาใช้เองนะครับผม นี่ ตัวนี้ผมก็ชอบมากครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเป็นเคสใสนะครับก็จะมีตัวปิดกล้องได้เลยครับตรงนี้ผมเคยรีวิวแบบเต็มๆเฉพาะตัวนี้ในช่องแล้วก็กดไปหาดูได้เลยครับทั้ง3ตัวนี้ในช่องผมมีนะครับไปรีวิวหรือว่าไปกดดูได้เลยครับผม จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับผมในการใช้งานเดี๋ยวผมจะขอ เวลาแกะตัวนี้นะครับก็แกะแบบนี้เลยครับมันแกะง่ายครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกหรือว่ามันเป็นยางครับไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นยางนะครับนี่แกะง่ายครับเป็นยางมันแกะง่ายอยู่แล้วครับนี่เลย แล้วก็เราก็สามารถวิธีการใส่นะครับของตัวเคสของยี่ห้อนิกินครับทุกแบบเขาจะใส่แบบนี้เราใส่บริเวณตรงกล้องก่อนก็ได้ครับนี่หรือจะใส่ตรงปากกาก่อนนะครับตรงที่มันหนาๆก่อนก็ได้ครับนี่ เรียบร้อยครับในการใส่เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยใส่เสร็จแล้วครับสามารถทุกๆ3ตัวนี้ครับมีฟังก์ชันเปิดปิดหน้าจอได้นะครับนี่ครับแบบนี้ ผมชอบครับยี่ห้อนี้ผมว่ามันก็ดีครับงานมันดีมากมันถือแล้วมันสวยงามมากอันนี้ผมชื่นชมเลยแต่การตั้งมันตั้งได้แค่2ระดับนะครับแบบแนวนอนแล้วก็แบบแนวตั้งครับแบบนี้ครับ แบบนี้นี่ครับผมแล้วก็แบบตรงนี้นะครับมันตั้งได้แค่ประมาณนี้นะครับผมนี่เลย นี่ประมาณนี้แล้วก็นอนครับผมก็สามารถตั้งได้แต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะจับแล้วมันจะเข้ามือแล้วมันก็สามารถโชว์ body เครื่องหรือสามารถปิดกล้องป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรได้ครับนี่ โชว์ body เครื่องนะครับก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับผมว่าทั้ง3ตัวเนี้ย คือสวยครับผมในการใช้งานของผมนะผมชอบครับผมบอกเลยว่าชอบจริง แล้วก็ ต่อมานะครับผมจะเอายี่ห้อธรรมดานะครับผมนี่เลย อันนี้ก็วัสดุก็คือใช้งานกระแทกได้ดีครับมีปุ่มมีอะไรครบครันนะครับของยี่ห้อนี้กินนะครับนี่ปุ่มงานดีครับผมสามารถใช้กับ Gen 7 Gen 8 ได้อันนี้ก็เป็นไมโครไฟเบอร์นะครับแล้วก็มีแม่เหล็กในการล็อกครับนี่ดูครับปุ๊บ ปุ๊บพลาสติกแข็งนะครับตรงนี้ นี่เลยแล้วก็ต่อมานะครับเป็นเคสราคาวิธีการแกะครับก็ดัน2มุมนี้นะครับออกเรียบร้อยครับแกะเรียบร้อยแล้ว นี่ต่อมาครับเป็นเคสราคา100กว่าบาทนะครับผมก็ชอบนะครับผมว่ามันเบาดีก็สามารถใส่ได้เลยครับตัว iPad Gen 9 วัสดุมันจะวัสดุแบบเดิมนะครับดังนั้นมันงอยากอยู่แล้วครับในการใช้งาน นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยในการใส่นี่ครับ ปึ๊บ ผมว่าอันนี้มันเบาดีข้อดีของมันนะครับคือเบาการตั้งมันจะคล้ายตัวนี้ครับนิกินครับการตั้งเหมือนกันผมจะไม่ขอพูดมากในการตั้งก็พับแล้วก็ตั้งเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วก็นอนอีกครั้งหนึ่งครับในการใช้งานพัสดุครับจะเป็นแบบว่า เป็นแบบ วัสดุดีมากครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับบริเวณปิดหน้าจอนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นขอบยางธรรมดานะครับในการใช้งานด้านหลังครับจะเป็นยางขุ่นๆนะครับโชว์ body เครื่องผมว่าตัวนี้ก็สวย มันจะโชว์ body เครื่องไม่ดีเท่าตัวนี้นะครับแต่มันจะแบบว่าเป็นแบบสไตล์แบบ เป็นแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมถือว่าโอเคมากครับมันจะไม่ใสมากถือว่าพกพาและสวยงามมากครับสำหรับผมก็จะรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่ายี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนในการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ